ของอาการเป็นต่อมลูกหมากโตคือ
ครั้งแรกปวดท้องน้อย
ปวดท้องน้อยท้องน้อยอยู่ไหนนี่ท้องน้อยอยู่ครับ
แล้ว ครับ นี่ครับ แล้วก็ฉี่บ่อยครับคืน
ฉี่บ่อย
5-6 ครั้ง
คืนละ 5-6 ครั้ง
ครับ เพราะว่าต่อมลูกหมากนี่มันเป็นแล้วรู้สึกปวดแล้วก็ หงุดหงิดครับฉี่บ่อย
อ๋อแสดงว่าเวลาที่ผู้ชายหงุดหงิดง่ายเนี่ยอย่าไปว่าเขาอาจจะมีผลกระทบกับต่อมลูกหมากโต โอเคนะครับและยังไงต่อครับ พอเราเริ่มรู้สึกว่าปัสสาวะบ่อยแล้ว
ก็ไปให้ มาที่โรงพยาบาลครับ
ไปที่โรงพยาบาล
ให้โรงพยาบาลเขาตรวจเขาเช็คดูว่าเราเป็นอะไรแน่ หมอก็บอกอ่ะขึ้นเตียง
ขึ้นเตียง
ปุ๊บ นอนตะแคง
นอนตะแคงเลย
เดี๋ยวหมอจะ ดูให้ว่าเป็นอะไรแน่ ปุ๊บ
ปึ๊บหมอทำไงครับ
บอก นอนเฉยๆนิ้วทิ่มตูดเราเลยปึ๊บลุกปึ๊บ
นอนเฉยๆฮะ
บอกดึงกางเกงออกดึงกางเกงออกปึ๊บดึงกางเกงออกปึ๊บบอกทิ่มตูดเราเลยตกใจ
ตอนแรกที่มันบอกว่าดึงกางเกงออกนี่เราคิดว่าด้านหน้าหรือด้านหลัง
บอกยังไงก็ต้องเป็นด้านหน้าแน่
ตอนยังไงก็ด้านหน้าแน่นอน
จะดูอะไรเราเปล่า
ปรากฏว่า
ให้นอนตะแคง
ตะแคง
เอาก้นให้เขาดูให้หมอดู เขาก็ดูพอเสร็จปุ๊บก็บอกว่าลุงเป็นต่อมลูกหมากนะ บอกเดี๋ยวเอายาไปทานแล้วกัน พอเสร็จแล้วเอายาไปทาน3 เดือน
3 เดือน
เดี๋ยวมาตรวจอีกครั้งหนึ่ง
แทงอีกแล้ว
ครับพออีก3 เดือนปุ๊บ เป็นยังไงหมอเป็นไงบ้างลุงก็เฉยๆครับปกติมันไม่เป็นยังไงมันยังไงเลยครับเดี๋ยวเปลี่ยนยาให้
อ่ะ
เป็นหมูลองยาไปแล้วผมจะเปลี่ยนยาให้
โดนแทงรอบสองแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนยาอีก
เดี๋ยวเปลี่ยนยาอีก
พอเปลี่ยนยาเสร็จปั๊บ
ก็เหมือนเดิมครับ
ยอมไหมมันแทงรอบสามไหม
ไม่ละรอดไป
ไม่โดนแทง แล้วหลังจากที่ทานแล้วเป็นไงครับ
ก็ขวดแรกก็รู้สึกว่า มันดีขึ้นครับ
ทานตัวไหนครับทานตัวไหน
ฮ่องเต้ครับ
ฮ่องเต้นะครับขวดแรกเป็นไงครับ
ฮ่องเต้ขวดแรก ได้ 3-4 วันครับคือมันเบา เพราะที่เคยฉี่ 4-5 ครั้งมันเบาครับ
โอ้
เหลือแค่2 ครั้ง ครั้ง 2 ครั้งแล้วมันดีขึ้นดีขึ้น
ครับผม
จนทั้งทุกวันนี้ก็หายแล้วครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับสุดยอดมากๆโอ้ขอเสียงตบมือให้กับพ่อปองเลยนะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ของรางวัลเลยนะครับ